คุณนพรัตน์ช่วงท้ายรายการวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องสัตว์กันนะแล้วก็พูดกันมานานแล้วเรื่องของการทูตแพนด้า
อืม ครับ อืม ใช่
ในที่สุดก็เกิดพิธีนะฮะ
อืมใช่แล้ว
เลี้ยงส่ง
อืม
<laughs> เลี้ยงส่งแพนด้าสองตัวจากจีน
ครับ อืม
เดินทางมาที่สหรัฐ
ครับ
เกิดขึ้นอย่างไรและจุดหมายของน้องสองตัวคือที่ไหนเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
อืม ครับ ก็อย่างที่เราดำเนิน เอ่อ มีการรายงานข่าวนะครับ การทูตแพนด้าเริ่มต้นขึ้นแล้ว โดยแพนด้าสองตัวนะครับ เดินทางออกจากประเทศจีนแล้ว โดยจุดหมายปลายทางนั้นอยู่ที่สวนสัตว์นครซานดิเอโกในรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการเป็นหุ้นส่วนกันระหว่างสองประเทศในเรื่องการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์นะครับ โดยสำนักข่าว เอ พี อ้างข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ในวันพุธและรายงานว่าเจ้าที่จากองค์กรอนุรักษ์สัตว์ป่าสหรัฐที่ชื่อกลุ่มพันธมิตร San Diego Zoo Wildlife Alliance ได้เข้าร่วมพิธีส่งแพนด้าสองตัวนะครับ ชื่อหยุนชวนและซินเปาออกจากจีนแล้ว สวนสัตว์นครซานดิเอโกก็แถลงการในวันพฤหัสบดีนะครับ ว่าพิธีจัดขึ้นสำหรับสองแพนด้านั้นก็มีการแสดงทางวัฒนธรรมและการแลกของขวัญด้วยคุณรัตพลไม่ใช่แค่แบบจับใส่แล้วก็ขึ้นเรือขึ้นเครื่องบินนะครับ
ครับ อ้าวเขาต้องมีงานพิธีหน่อยเพราะว่า
อืมอืม
เป็นสัตว์ที่เป็นที่รักของคนทั่วโลกแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ของมหาอำนาจสองประเทศที่ทุกคนนั้นจับตามองใช่ไหมคุณนพรัตน์
ใช่ อืมใช่แล้ว เขาบอกว่านอกจากการจัดการแสดงแล้วยังมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอนักศึกษาอเมริกันและจีนกล่าวแสดงความชื่นชมโครงการนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อพิธีดังกล่าวเสร็จสิ้นลง ทั้งสองตัวก็ได้เดินทางก้าวเท้าออกจากแผ่นดินใหญ่ของจีนมายังสหรัฐในที่สุด พอล บาริบอล ประธานของ San Diego Zoo Wildlife Alliance บอกว่างานเลี้ยงส่งครั้งนี้ถือเป็นการฉลองให้กับการเดินทางและย้ำให้เห็นถึงความร่วมมือระหว่างสหรัฐและจีนในงานด้านการอนุรักษ์ที่สำคัญยิ่งครับ อย่างไรก็ตามนะครับ คงใช้เวลาหลายสัปดาห์เลยนะคุณรัตพล กว่าที่สวนสัตว์เมืองซานดิเอโกจะได้นำทั้งหยุนชวนและ ซินเป่าโดยหยุนชวนเนี่ยเป็นแพนด้าเพศผู้วัยเกือบห้าปีนะครับซินเป่าก็แน่นอนเป็นเมียตัวเมียอายุเกือบสี่ปีมาเปิดตัวให้ประชาชนได้ชมนะครับ
คือต้องรอสักพักหนึ่ง
อืม
คงต้องให้ปรับตัวแล้วก็ทำให้คุ้นชินกับสภาพแวดล้อมใหม่เขาอาจจะมีการสร้างผมยังจำได้เลยตอนที่สวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยมีแพนด้ามา
อืม ใช่ อืมครับ
ใช้เวลาสร้างที่อยู่ของแพนด้าเนี่ยมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ
อืม อืม ครับ ก็ต้องดูไป แต่ว่าเจ้าหน้าที่ของเอ่อ San Diego Zoo Wildlife Alliance บอกว่าเขาพบว่าหยุนชวนเนี่ยเป็นหมีแพนด้าหมายถึงตัวผู้นะครับ บุคลิกเรียบร้อย บอกด้วยว่าแม่ของมันเนี่ยชื่อเจินเจิน เกิดที่สวนสัตว์นี้เองซานดิเอโกเมื่อปี สองพันเจ็ด จากสองแพนด้ารุ่นปู่ย่าชื่อไปหยุนและเก่าเก่านี่ก็มีตำนานกับสหรัฐกันนานนะฮะ ส่วนตัวเมียซินเปานะครับ เขาบอกว่าอธิบายฟังว่าเป็นหมีแพนด้าที่มีหูที่ใหญ่และมีหน้าหวานทรงกลม นิสัยอ่อนโยน ขี้อาย และมีอารมณ์ขันนี่เขาทราบได้ไงเนี่ยว่าว่าว่าแพนด้าเป็นแบบนี้
ก็คง อาจจะทำให้เกิดเสียงหัวเราะอาจจะมีพฤติกรรมน่ารักน่ารักอะไรแบบนั้นนะฮะ
อื มบรรยายได้เหมือนเขาเลยนะครับ ทางกลุ่มนี้เขาบอกว่ามีความสัมพันธ์อันยาวนานเกือบ สามสิบ ปีกับองค์กรอนุรักษ์ระดับแนวหน้าของจีนหลายแห่งนะครับ มีจุดมุ่งหมายในการพิทักษ์และก็ฟื้นฟูแพนด้ารวมทั้งป่าไผ่ซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่ของพวกมันด้วย ก็ต้องรอวันเปิดตัวหยุนชวนและซินเปาอีกทีนะครับ ว่าจะชอบที่อยู่ใหม่ที่ซานดิเอโกแค่ไหนนะครับ